เนย จ้าปุย จ้าปุยเออคนอยากไปเชื่อเลยเว้ยเอาพอไปป้าแล้วบัดนี้เอามาพี่ดูพี่ มาไปมาไป สบายดีป้าลุงทูจ้าก่อนค่ะทูจ้าก่อนอยากไปนะทูก่อน ทูไว้ เฮ็ดมือนะพี่หน้าพ่อพี่หน้าเพ่เพ่เพ่พ่อเพ่ มันเบียนหาพ่อเพิ่นเฮ้ยเอ้ยเอ้ยอ้าดูกระตาเพ่มานี่ แน่ หาจะเจอ
กินน้ำนะกินน้ำนะ
บ่ได้กินอะไรไปแล้ว
เฮ้ย พ่อก็บ่ได้ไปจักเทื่อแล้วนี่ลูก
เอาขี่รถไปไปขี่รถไปหน้าบ้านผมไป ไปลงเลย จ้าก่อนทำจะไปนะจ้าก่อนหันหน้ามาหันหน้ามา หันหน้ามาดุจ้า จ้าไหม เออหันหน้าพี่จ้าไหมจ้าก่อน ไปให้กินนมมาไป ไปขับรถด้วยขับรถดู วุ้น วุ้น ไปไปไปเจอกันหน้าบ้านได้สิเด้อ ไป ขับรถ ป้าเก่งแท้เจนนี่เนี่ยบ่ ขับรถเก่งกว่าแม่แล้ว <laughs> เร็วเร็วเร็วหนึ่งสองสาม เออ ไปเลยไปเลย ไปขี่รถอะมีแห้งพี่น้องเอ้ยสัตว์เพิ่นเอ้ยวิวตอนน้อยบ่ได้เป็นแบบนี้เด้ เห็นนี่เห็นพ่อเห็นหยังนี่โอ้ ติดขนาด มันกระแตบไปใหญ่เลย ไปเลยไปเลยไปเลย อยากไปอยากไปแล้วพี่น้องได้ไปเลยก็คือว่าคักเพิ่นน่าจะเมืองได้ขี่รถนี่ บ่วิวไปโรงเรียนแล้วปะลุงเอ้ย เพิ่นหยุดมื้อหนึ่งเนาะวัน2 ธันวาอันวันที่2 ธันวา ทางโรงเรียนเพิ่นหยุดวันหนึ่ง เช้านี้ขี่รถจักรไปกับประตูพี่น้องเอ้ย แล้วก็อีกจักหน่อยมื้อวันศุกร์วันเสาร์นี่ก็จะได้ผูกแขนก็ แขนให้แม่ตู้พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นอยากผูกแขนอยู่ดีมีแฮงนี่แหละ สู่สู่ขวัญว่าซั่น ลงมาวันนี้ลูก เจอโอ้ขับรถมาพี่ได้นี่ แหม่ เลี้ยวกันบาทนี้ แล้วเนาะเจ้า
บ่ให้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  ไปสิให้
มีเด็กน้อยให้ไปลำพอ ให้พ่อไปเรียกก่อนลูกแล้วยังไปปะ
ไปเรียกก็ตัวไปยืนสองมือกะ
อืมอืมอืมหาย
<laughs>
ไปไปลูกหลานไปไปไปเอ้ยบิวอยุเทียนกันปะ
ไปเรื่อยนะต้องไปสองมือเดี๋ยวขึ้นก็ไปน้ำ
คืนนี้ก็ไปเที่ยวอะไรปะ คืนนี้ก็ไปเที่ยวงานบุญม่วนนะปะ
แล้วจะไปอีกลูก
ไม่ใช่แกมันเน่น
นี่เห็น
หายเลย
ฮึบฮึบ
ไอ้พอลงมาส่งพอมาส่ง พอมาส่ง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  อย่าจะซักเลยหายซักลงนะฮะ
ได้ใช้
อ่ะยืนลงยืน
ใช้ไปเลยให้ ตอนนี้ไปด้วย ใช้
เกินแล้วคนนี้หน่อยนี่
ไป
ไปไปไปนอนไปไปนอนถิ่นมูไป ถิ่นมูถิ่นมูตึมมึง เนี่ยเครื่องเด็ดเอ้ยวิวแล้วนี่ ลมพี่น้องเลย
ไป
นอนเถอะลูกนอนค่ะ
ตึงมา
ตาแมมเลยแมมเลยตาแมมเลยหันเลยเริ่มขานะมือจ้ะ นี่น้ำขาน้องน้ำขาเจนี่
ได้เหรอ กิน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 
นอนได้ละนอนได้เออ มันเครียดมันเครียด คักบ่ขี่รถนะ
หักบ่ลูก
บ่ ขี่รถไปขี่รถเอ้ยบิวไปขี่รถนะเดินน้ำหองเด้อ จากแว่นเอ้ยบิวพาขี่เด้อ
นอนได้นอนได้ เอ้าบ่ลืมอยู่ เขียดแค่ นั่นมัน
พอไปเวียกก่อนพอหาเงินซื้อนมให้หลาก่อน
เบิดอีกแล้ว
เบิดอีกแล้วมือคือชื่อมือจะมาแหละคืนมือจะมาแหละ
ไม่นอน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 
<laughs> กินบัตรละกล่องบัตรละกล่อง ห้องนี้เงินห้องเนี้ย เงินห้องเนี้ย
เอาไปกันนะ ไปนะ
<laughs> ไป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 แม่พาไปไป ไป โอ้ยสิวขึ้น สบายดีเด้อป้าดุงเด้อ โอ้ป้าหน้าไก่บ่เป็นแต่เบิ่งเลย ในงัวเราพาไปอะไรงัวเนาะ ไอ้งัวเนาะเอาบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย เออบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายกัน แดง พ่อไปเวียเลยลูก พ่อไปหาเงินซื้อนมให้ดาสองคน วันนี้วันหยังวันที่3จ่ายค่าโรงเรียนน้องบิวแล้วลืมแล้วนี่ เดี๋ยวให้พ่อเพิ่นโอนให้พี่น้องเอ้ย ไปเลยงัวไปเลยงัวไป วันที่3ลืมแล้วเมื่อเช้านี่นะ ลืม อุ้ย หนังงัวกินยา เฮ้ย งัวสิเข้ามาสวนเลยอ้าเจ็บไปหน่อย ว่าซิวคือเป็นซิวแดงๆคันๆ ไม่อ้วนบ่ได้มามันนี้อ้วนไปเสริมสวย เฮ้ย ไม่อ้วนกะสิ บ่ได้มาเลยป้าลุงเนี่ยเพิ่นสิเปิดร้านชมบงเสริมสวยแล้วบัดนี้เนาะ ปวดแขนปวดแขนผมเจ้าสิบ่ไหวไรงูดอก ไรงูเนาะ เมื่อคืนนี้พากันอุ้ม3-4คนเปลี่ยนกันอ่างเงินเอ้ยดิพอเตียง สาวเพิ่นเปลี่ยนกัน ปวดแขนจนชิด้านคุยน้อง มามาเปิด ปวดเบิดแขนเลย ปวดเบิดแขนเลย จ่ายค่าโรงเรียนเอ้ยบิวคือน้องเอ้ยเดือนหนึ่งเทอมเดือนหนึ่งเนาะ เดือนหนึ่งต่อ1,300,000พี่น้องเอ้ย โอ้จากสิหาเงินอันนั้นยาของพ่อก็ได้ รายจ่ายก็ได้ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยสิลงย่างนี่มัวมาเลย ไปก่อนหันล้านเอสพี่น้องเอ้ยเพิ่นขึ้นมาตอนช่วงอันนี้เนาะ ช่วงน้องบิวตี้เพิ่นขึ้นอันนี้แหละอนุบาล2อนุบาล ขึ้นเป็นล้านสามพี่น้องเอ้ย1,300,000เนาะ เห็นมึงงัวกินหญ้าล่ะ อ๋อ เฮ้ย พี่ดาพี่ดามันมาเลยพี่น้อง3ตัว4ตัว ได้ลูกได้งัวกันได้งัวกัน ได้งัวลูก ตู้กับเมื่อยพี่น้องเนาะขาดเลือดขาดยางคือเก่า ขาดจังไรเดี๋ยวพอเตียงเพิ่นก็สิพาไปใช้เลือดใช้หยังอีกไปจักพี่น้องเอ้ย งัวใช่ลูก งัว แม่ขี่มันน่ะ ดมบ่ขี่งัว อยากนอนนะไปนอนไปจะไปอุ้ม ไปอุ้ยไปมันสิมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มาลมน่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย ทาง ประตูเนาะเพิ่นหามือหาวันนะพี่น้องเอ้ย ผูกแขนสู้ควันให้มีตู้นะ เฮ็ดเบิดทุกวิธีทางนะนี่ก็ได้ แล้วเลยเฮ็ดให้วัด หาหมู่หาพวกหาป้าลุงเอ้ยน้องมาผูก แขน เสียงลูกกลัวๆแล้ว มีเวียกมีงานคือหยังพี่น้องเมื่อย จักเมื่อยอะไรยานะแบบจักบ่จักความสิบอกนะ ข้านเขาจัดงานเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย มันเสียงแบบมีคนลงคนหลายเลย แบบคือว่าอุ่นมัดนะ เจ้าอันแบบว่าสาวเพิ่นเนาะ บ่มักคนหลายอะไรก็บ่มักแบบ ซุ่มสี่ซุ่มห้าซุ่มแซวซุ่มแซวแบบ อ๋อ ไหนงัวไหนงัว ไหนงัวเอาประตูเลยอ่ะ ขอนอนปะ นอนเด้อ นอนเด้อ ใช่ประตูล่ะใช่ประตูดีแล้ว ประตูไปดีแล้ว
คนจะขี่รถ คนจะขี่รถ
หายบ่นางเอกเพิ่นเจ้านี่ บิวหายบ่เจ้านี่
บอก
ไปลง
เขาป้าเขาถงมาเขาถงมาเท่า สบายดีคู่ก็ย่างเขาเอาถงมาบ่วะ ให้คู่คน มันคู่เอาเองเจ้า
จะได้เกิดมาอีดินี่เอื้อยเจ้าได้กระเป๋าละอันคักแล้วให้เฮาสิลงจากรถให้คือสิไปขึ้นยุ่นนี่
เพิ่นย่องเขาเลย
ลากกระเป๋าไปเลยกระเป๋าลากเพิ่นบ่แรงได้มาฮอด
ไป อ้างเกิดในครู นี่เกิดใหม่ได้นี่นะ เกิดตีในครู สบายสบายดีครู
ครูยังมาหาเพิ่น
ครูช่างอันครู จะจอยสูงอะ
ครูเอนนี่บ่ หรือว่าครูหน้าห้องบ่ครูหน้าโรงเรียนนะ
แม่นบ่ บ่อยู่ในอยู่นะ
ไหนวะ
อยู่ใน
ครูมันครูนี่
ครูยังครูอันหนาวคมนั่นนะ
ครูมีครูอันนี้กับครูช่าง
ก็คือครูอัน
อันอย่างเด้
ไอ้มีครีมใส่น้ำขายเลย
ครีมใส่น้ำมีอยู่ มี
เอาสอบ
ซื้อหันสีชมพูจักเท่าไหร่นี่ อันนี้
เอ้ยคือว่าถามเขาแหละมันก็ยาลิ้น
เท่าเลยเนาะจีน เจนเท่าว่าจีน
ยาลิ้น
นี่หัวข้างในเออ อะไรลงไหนลงไหนลงตู้ลง
บอกกล้า
หนึ่ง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 สองสาม
ผมบอกกล้าลงเลยก็ได้ซ้ำนั่นเลย
ตู้ ตู้ลง ตู้ลง เอาแข้งมาเอาแข้งมาเอาแข้งออกมาให้แข้งนะแข้งมา
ก็เลยก็ได้ซ้ำนั่นได้นะ
แข้งมาลูก
นั่นก็บ้านลงคือเก่า
อุ้ย อุ้ยเฮ้ย จับห งสอง
เฮ้ย
ไปลงโอ้ ลูกหลานแม่ หัวเจอ ว้าย
ไปแล้ว
คักแท้
เนี่ยแล้วหยาบแล้วบาดนี่
มันเอาแข้งไปบ่เป็นเด้ อ่ะขึ้นเบิ่งขึ้นเบิ่ง ขึ้นเบิ่งขึ้นเบิ่งเก่งแท้นี่
ตาแล้วจริง
เอ้ย คักบ่คักบ่ หัวเราะหัวเราะหัวเราะนี่
เฮ้ยเอาเฮ้ยบาดเลยเอา
เอาขาลงเอาขาลงก่อน เอาตีนลง เออ ใช้ข้างหนึงแล้วนี่ข้างหนึง
ชอบ ไปซ้ำนะ
เอามาขาเนี่ยเอามาขานะ เอาขามา ขาสีกได้แบบสีนะเอาขามานี่ขามานี่ ขาป้อนกันเทิงพี่ดุ อ่ะลงมานี่
เฮ้ย
หนึ่ง
หนึ่ง
ปะมือนะโอ้ กากแตะนี่
เก่ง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 เออมือแล้วมันนี่เอา
คัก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 
โอ้ ปากโอ้
หยาดดิ
โอ้
โอ้เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาบ่เจ็บบ่เจ็บ
มันหักแล้วอันนั้นเนาะ
ขึ้นมาขึ้นมา เออตีมันตีมัน
มีหน่วงหักตัวลงมันก็ขึ้นยาก
เฮ้ย เอาลงลงลงจับเด้อมือเด้อ จับมัน ตกหัวแตก ใช้หัวนะหัวใช้หัว
ขามา
หัวอยู่ใช้
ขา ใช้ขานะ ใช้ขานะเอาตีนขวามาพี่ เฮ้ยย่อมาเออย่อมาย่อมา
สองเบื้องสองเบื้อง สองเบื้อง
ย่อมาย่อมาย่อมา ย่อมาขาย่อมา มันโลข้างหลังแล้วบาน
เอาลงเลย ลงเลย
มา
หนึ่งสองสาม อ๋อ
อันเลย
จะเฮ็ด
ลงลงลง
เอามาขานะมาขาไม่จับให้ มือลงบ่ หน้ามือแท้หน้ามือแท้
ขี่รถไฟว่าที่นี่คืนนี่
ขี่สองรอบ
เก่งแท้บ่
เอาลงไหมขานะ อู้ เออเอาขานี่มานี่ขานี่มา
เปิดเดียวได้แต่ช้ำนั่นแหละ
จับอันนี้
เฮ้ยเฮ้ยตีมาได้แล้วบาทเอา
เอาลงเอาลงแข้งนะลูก โอ้เก่งฮะเก่งฮะเก่งฮะ หนึ่งสองสาม ลงเลย
ลงเลยลงเลยลงเลย
จับเลยจับเลย
เฮ้ยเฮ้ย
จับเลย ลงนี่มีป้ามือนะ มือไม่อยากป้า
เบิดมื้อมื้อนี้
คักบ่ โอ้ คักบ่ คักบ่ โอ้ คักบ่ คักบ่ โอ้ เอาคักบ่นี่ นี่ เอาคักบ่ คักบ่ โอ้ เจ็บเลย
อยู่แล้ว
เอาลงมาลูกอะ ลงมา แม่สิเบิ่งอะ
ตัวกลิ้นอยู่แล้วบ่
เอาลงมา ลงมา
ไปติงเนาะ
หนึ่ง โอ้ย ขี่ลงลูก ขี่ลง แม่สิเบิ่งเด้อ โอ้ ไป มาเลยนะ กับโก้มาเลยนะ เหนียวๆ น่ะ กับโก้ เอื้อยบิวมาเลยลูก ให้แม่อ้วนเด้ ห้องแม่อ้วนไป อ้วน แม่อ้วน มาแม่ใส่ให้มา โอ้ย หมวกกันน็อกเอื้อยบิวได้ด้วย โอ้ มาแล้ว โอ้ย นี่เตะของเอื้อยเนาะ เอามา แม่ใส่ให้ เอามาดอก เอามา เดี๋ยวไปมานะ ว้าย มากับเกี้ยนมาแล้ว กับเกี้ยนเหนียวๆ มาแล้วหั่น มันสิกัดมือ มาหมวกนะ หมวกอะลูก หมวกเอื้อยบิว มันแตกแล้วบ่น่ะ มา เฮ้ย หมวกเอื้อย บ่แม่นกับแกะ กับแกะ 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 เฮ้ย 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 ทางนี้เด้อ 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 นี่ตุ๊กตานี่ เอา ตุ๊กตาปีศาจบ่เจน เฮ้ย ปีศาจ ปีศาจ เห็นได้ผีนะ ผีเปรตนะ ได้ผีเปรตนะ เห็นหน้าได้ผีเปรตนะ เห็นหน้าผีเปรตเด้อ เห็นหน้าผีเด้อ เจนนี่น้อยขี้ดื้อ อยากไปนำพ่อเตียง คนขี้ไห้แม่นบ่ แม่นบ่ ขี้ไห้แท้บ่ โอ้